โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับอยู่กับผมเช่นเคยครับตากรันตีนะครับในช่องลูกกรันตีนะฮะนี่ก็เช่นเคยครับไปอยู่กับเจ้าเวฟ สอง ทีนะครับวันนี้ได้ทำการผ่าเครื่องอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ อย่างที่เห็นนะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับคราวนี้นะฮะ ก็ที่เครื่องนะครับ อ่า ก็ตัวนี้ก็จะจะทำการผ่าเครื่องแล้วนะครับก็รื้อน็อตรื้ออะไรออกหมดแล้วนะครับ ที่เครื่องเป็นแบบนี้ก็ เป็นที่เอ่อเรียกว่านี่นี่นี่ซีลก้านข้อนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแผ่นอ่ะ เหมือนอะไรนี่แหละ ผมลืมแล้วนะ มันหายไปครับคือมันขาดนะครับมันขาดไปนะครับมันขาดไปนะครับอ่ะที่ผมชี้นะนี่ฮะที่จริงต้องมีแบบฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหม เรามีแหวนนะครับแหวนทองแดงนะครับข้างข้างเอ่อข้างก้านนะฮะ ข้างขวาหายไปนะครับเลยทำให้ก้านสึกนะฮะดูดิเห็นไหม เพราะว่า ก้านเนี่ยเราวิ่งนะฮะวิ่งหาอีกฝั่งใช่ไหมวิ่งหาอีกฝั่งได้นะครับแล้วก็ไปถูกับตาเป็ดนะครับเลยเป็นรอยนะเห็นไหม เนี่ยมันถูกันนะครับเป็นรอยนะครับแล้วก็ทำให้รถผม นะฮะอาการต่อมาก็ลูกแตกนะครับลูกแตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหยิบ ให้ดูแล้วกัน อ่ะอยู่ไหนวะ นี่ นี่ท่านผู้ชมลูกแตกนะครับ ลูกแตกนะฮะนี่จะเป็นลูกห้าสิบแปดมิลนะครับท่านผู้ชมห้าสิบแปดจุดห้ามิลนะครับแตกไปอีกแล้วนะครับหนึ่งลูกนะฮะ แตกอีกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าที่ผมสังเกตดูแล้วน่าอาจจะ auto lube นะครับน้ำมัน auto lube น้ำมัน ทู ที น้อยไปนะครับตัวปั๊มน่าจะมีปัญหานะครับปั๊ม auto lube น่าจะมีปัญหา นะครับก็เลยเจ๊งกระบงไป นะครับนี่ก็เป็นเสื้อนะครับ เสื้อเป็นรอยนะฮะ ดูท่านผู้ชมมันจะเป็นรอยนะฮะ เห็นไหมเห็นเส้นไหม นะครับมันจะเป็นรอยหมดเลยนะครับว่า auto lube มันแห้งนะฮะ ก็นี่เปิดฝาดู มันจะแห้งอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมเห็นรอยไหม อันนี้ลูกห้าสิบแปดจุดห้านะครับคือมันจะสุดปลอกนะฮะก็คว้านต่อไม่ได้นะครับ ก็ ทำใจฮะเปลี่ยนเป็นทำเป็นห้าสิบหกใหม่นะครับขึ้นห้าหกใหม่ผมมีตอนนี้มีสามเสื้อนะครับเสื้อแดดนะครับ มีอยู่สามเสื้อนะครับก็มีลูกห้าแปดสองตัวนะครับแล้วก็ ลูกห้าสิบหกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนประกอบเครื่องเสร็จเลยดีกว่า โอเคท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบเครื่องนะก็ ย้อนไปหน่อยแล้วกันนะครับว่าผมได้คว้านนะครับเป็นลีดสี่นะครับทำเป็นลีดสี่ไปเลยนะครับลีดสี่ นะครับแล้วก็ข้อบีดนะครับใส่ข้อบีดด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับก็ขอโทษทานให้ด้วยละกันถ่ายรูปมาไว้นะครับนี่ก็เป็นลีดสี่ของแดดนะครับผมใส่เป็นลีดสี่แดดนะครับตอนนี้นะครับคว้านเรียบร้อย นะครับแล้วก็ใส่กับพร้อมกับเอ่อเสื้อฝานะครับ ห้าสิบหกจุดห้า นะครับก็คือนั่นแหละ ไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับลูกแดดนะครับอ่ะใส่เสื้อตัวนี้ นะครับก็ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะท่านผู้ชมเพราะว่าคลิปนี้มันนานแล้วนะครับผมก็เพิ่งเอามาตัดต่อให้ผู้ชมดูนะครับ ก็ อัพสเต็ปเป็นข้อบีดนะครับก้านบีดนะฮะ สี่ลีดนะฮะไอ้ลีดสี่ ลีดสี่ของแดดนะครับก็ โอเคเรา ผมพามาดูนะครับว่าตอนประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมไป โอเคครับท่านผู้ชมนี่คือการ ผมกำลังประกอบเครื่องนะครับขอประทานอภัยด้วยนะท่านผู้ชมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับเพราะว่าไม่มีใครถ่ายคลิปให้นะครับขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะครับตอนนี้ก็กำลังประกอบเครื่องนะครับเอ่อวางชุดเกียร์นะครับ แล้วก็พวกล้างนะครับล้างต่างๆนะครับตอนนี้ก็ นี่นะครับก็นี่แหละประกอบนะครับเริ่มประกอบดู ลูกนะครับขึ้นสุดลงสุดไหมใส่เอ่อข้อเหวี่ยงของ ข้อเหวี่ยงของบีดเนี่ย การขึ้นการลงมันดีไหมนะครับก็ ทำกันไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเดินๆนะครับก็ แล้วก็นี่อีกรูปหนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใส่ ลูกแหวนนะครับใส่กับเสื้อห้าสิบหกมิล ห้าสิบหกจุดห้า มิลนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูเอ้ยให้ดูตอนเต็มเลยว่าขึ้นเลยว่านี่ขึ้นเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับใส่ท่อลอดนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะ ให้ดูคลิปเสียงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเสียงเป็นไงนะครับลีดสี่ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับก็มาฟังเสียงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเอ่อเป็นตัวนี้เป็นชุดของนะครับ เสื้อแดดลูก ห้าสิบหกจุดห้า นะครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงบีดนะครับ ลีดสี่นะครับคอบูแดดนะครับข้อรอดของ บี ที แอล นะครับ บี ที แอล หนองลี นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะว่าเป็นไงตอนนี้ก็ใส่ไมค์ใส่มงใส่ไม้นะฮะมีวัดรอบ นะผู้ชมฟังเสียงหน่อย เสียงเดินเบาก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมดีสี่ พันห้ารอบนะครับ ก็จับประมาณประมาณนี้นะท่านผู้ชมเสียงนะครับจะพาดูรอบคัน จับประมาณนี้นะทุกคนไล่บอกว่านี่ ประมาณนี้ถังไล่เบาปกตินะครับกล่องแดด กล่องส้มแดดนะครับ ตัวนี้เป็นโททีผสมถังนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับจบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครอยากติดตามนะครับบนช่องทางบน Facebook นะครับก็ติดตามทางเพจ Facebook ได้นะครับพิมพ์ไปว่าตากรการันตีนะครับเจอเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใครอยากติดตามทาง Facebook หลักนะครับหรือมาพูดคุยทักทายกันเข้าที่หน้า Facebook เอ่อ ผมได้เลยนะครับก็ตากรการันตีเหมือนกันนะครับแต่เป็นรูปโปรไฟล์ผมนะครับก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับสอบถามเรื่องสมาร์ทนะครับก็ยังอยู่นะท่านผู้ชมก็ยังอยู่นะสมาร์ทตัวประกอบของเราเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ ก็สอบถามได้นะครับเรื่องสายฟงสายไฟสายอะไรนะครับไปบ้างนะครับสมาร์ทแปลงอะไรสายอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เวฟสองทีนะครับใครสนใจอยากแปลงอยากอะไรก็สอบถามได้นะครับ หรือว่าจะมาทำที่บ้านผมก็ได้นะครับทำที่ร้านผมก็ได้นะครับก็รับทำนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะขอบคุณการ เอ่อรับชมในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากมายครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ